คนไทย 99.99999999999999999% ใช้เท้าเปิดปิดพัดลม ทุกคนทำ ใครๆเขาก็ทำ นอกจากพ่อแม่ที่พยายามห้ามแล้วเนี่ย ก็หน่วยงานเซ็นเซอร์ชิพโฆษณาไทยเนี่ยแหละที่ไม่ให้ทำ พวกท่านเขาก็เลยแบน ห้ามโฆษณาโชว์การใช้พัดลมแบบที่คนไทยคุ้นเคย Sharp แบรนด์พัดลมคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ออก product ใหม่ที่ต้องโปรโมทเรื่องความทนทานของสินค้า แต่เมื่อไม่เหลือช่องทางโฆษณาให้เราพิสูจน์ความทนทานที่คนไทยคุ้นเคย ไม่เป็นไร เราเลือกที่จะโปรโมท insight นี้ บนที่ที่เซ็นเซอร์ตามมาแบนไม่ได้ Introducing Packaging ที่โคตรจริงใจ กล่องสินค้าที่ดีไซน์โชว์ความทนทานจากการใช้งานจริงๆ แบบ Real Thai Insight หลังจากวางขายกล่องสินค้าเราก็เป็นไวรัลทันที และที่สำคัญนะ ทั้งหมดเนี้ยออร์แกนิก อ่ะ มาดูresult กัน ยอดขายณจุดขายบวก 152% Brand Awareness บวก 250% คุ้มปะเอาจริง